โอ้ย
ที่ในดีเป็น อุ้ยอีกหนึ่งว่ะ ดีอะ
กูตายตาม
ผมไม่กล้าใช้อันติเลย
โอ้ไม่โดนว่ะ
อุ้ยสองตัวสวยมันมองมันมอง
ผมจัด
Spike down, attacker spawn.
อุ้ยตีบ้าแล้ว
ครับผม
เลย
Spike down A.
ไปดาว
เฮ้ย ตรงนู้นเลย
One enemy remaining.
พี่ให้ยู
Last last player standing.
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
Heaven, heaven, heaven.
One enemy
One more heaven.
ไม่อะไรที่เราเห็นไหม
Player standing.
ไม่ทำได้หลังเพียบอะ
One enemy remaining.
โอ้
อะไรเนี่ย
แล้วเวลาเพื่อของครับเพื่อผมเป็นมุกเสมอ เอาเลยได้เลย สวยเลยตัวสวยขวาตัวนั้นข้างหน้าข้างหน้า
Enemy remaining.
โอ้
รอแปลงร่าง
Attackers win.
อ่า
มา
ขอบคุณครับ ด็อกเลน่าเอาที่เอาไม่ใช่กูนี่
ทีมกูไม่มี